สวัสดีครับคุณผู้ฟัง ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่รายการเจาะกระแสโลกอีกครั้งนะครับ ผมเจสซี่ครับ
สวัสดีค่ะ น้ำฝนค่ะ วันนี้เรามีเรื่องราวที่น่าสนใจมากๆ มาเล่าให้ฟังกันค่ะ เป็นเรื่องที่เหมือนกับพล็อตหนังเลยนะพี่เจสซี่ มีทั้งการเดินทางผจญภัยกลางทะเล การเผชิญหน้าทางการทหาร และการเมืองระหว่างประเทศที่เข้มข้นสุด
ใช่เลยครับ เราจะมาพูดถึงภารกิจที่ชื่อว่า Global Sumud Flotilla หรือกองเรือซูมุด ซึ่งเป็นปฏิบัติการของภาคประชาสังคมที่ยิ่งใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์เลยก็ว่าได้ เป็นการรวมตัวของเรือพลเรือนกว่า สี่สิบ ลำ กับนักกิจกรรมกว่า ห้าร้อย ชีวิตจาก สี่สิบสี่ ประเทศทั่วโลก ที่มีเป้าหมายเดียวกันคือ การล่องเรือฝ่าการปิดล้อมทางทะเล เข้าไปยังฉนวนกาซา
ๆ แค่ฟังก็รู้สึกถึงความยิ่งใหญ่แล้วนะคะ แต่ก่อนอื่นเลย ชื่อซูมุตหรือสมุตนี่มันมีความหมายพิเศษอะไรหรือเปล่าคะ
มีแน่นอนครับ และนี่คือหัวใจสำคัญของภารกิจนี้เลย ซูมุดเป็นคำภาษาอาหรับ แปลว่า ความยืนหยัด หรือความอดทนอย่างแน่วแน่ มันไม่ใช่แค่ชื่อเท่ๆนะครับ แต่มันเป็นแนวคิดหลักของการต่อสู้ของชาวปาเลสไตน์มานานหลายสิบปีแล้ว เป็นการต่อสู้แบบสันติวิธีผ่านการดำรงอยู่ คือการยืนหยัดอยู่บนผืนดินของตัวเอง ไม่ยอมแพ้ แล้วก็ไม่ใช้ความรุนแรง สัญลักษณ์ของแนวคิดนี้ก็คือ ต้นมะกอกที่หยั่งรากลึกและทนทานนั่นเองครับ
อ๋อ เข้าใจแล้ว เหมือนกับว่าการตั้งชื่อนี้ก็เป็นการประกาศจุดยืนไปในตัวเลยว่า นี่ไม่ใช่ภารกิจที่ก้าวร้าว แต่เป็นการแสดงออกถึงความยืนหยัดเคียงข้างชาวปาเลสไตน์ แล้วใครเป็นคนจัดตั้งภารกิจที่ยิ่งใหญ่นี้ขึ้นมาคะ
เป็นการรวมพลังของหลายองค์กรเลยครับ แต่ตัวหลักๆก็คือ FreedomFlotilla Coalition ซึ่งเป็นเครือข่ายนักกิจกรรม ที่มีประสบการณ์จัดภารกิจแบบนี้มาแล้วหลายครั้ง ตั้งแต่เหตุการณ์เรือ MaviMarmara ในปี สองพันสิบ และก็ยังมีกลุ่มอื่นๆ จากทั่วโลกมาร่วมด้วย ทั้งจากแอฟริกาเหนือ เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ทำให้ภารกิจนี้มันกระจายตัว และเป็นระดับโลกอย่างแท้จริงครับ
แล้วเป้าหมายจริง ๆ ของพวกเขาคืออะไรคะ แค่ส่งของไปช่วยเหรอ
นั่นเป็นแค่ส่วนหนึ่งครับ เป้าหมายหลักจริง ๆ มันลึกซึ้งกว่านั้นมาก ข้อแรกเลยคือ การท้าทายการปิดล้อมทางทะเลของอิสราเอลโดยตรง ซึ่งดำเนินมาเกือบ ยี่สิบ ปีแล้ว และถูกวิพากษ์วิจารณ์จากนานาชาติว่าเป็นการลงโทษแบบเหมารวม ข้อ สอง คือ การนำส่งความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมจริง ๆ นั่นแหละครับ ทั้งอาหาร น้ำ ยารักษาโรค แต่ที่สำคัญคือข้อ สาม คือการสร้างระเบียงมนุษยธรรมที่นำโดยประชาชน เพื่อแสดงให้เห็นว่าเมื่อรัฐบาลหรือองค์กรระหว่างประเทศล้มเหลว ภาคประชาสังคมก็สามารถลุกขึ้นมาทำเองได้
เหมือนกับว่าสิ่งของที่บรรทุกไปบนเรือมันเป็นแค่สัญลักษณ์ แต่สารที่ต้องการจะสื่อมันยิ่งใหญ่กว่านั้นมาก แล้วคนที่อยู่บนเรือล่ะคะ เป็นใครกันบ้าง ได้ยินแว่วๆว่ามีคนดังระดับโลกไปด้วยเหรอคะ
โอ้โห line up นี้ไม่ธรรมดาเลยครับ นี่คือยุทธศาสตร์ที่ฉลาดมากของผู้จัดเลย คนที่ดังที่สุดคงหนีไม่พ้น GretaThunberg นักกิจกรรมด้านสภาพแวดล้อมชาวสวีเดน การมาของเธอทำให้สื่อทั่วโลกจับตามองภารกิจนี้แบบตาไม่กระพริบเลยครับ
ว้าว GretaThunberg เลยเหรอคะ แล้วมีใครอีกบ้าง
ยังมี MandlaMandela หลานชายแท้ๆของเนลสัน แมนเดลา ซึ่งการมาของเขาก็เป็นการเชื่อมโยงการต่อสู้ของชาวปาเลสไตน์เข้ากับการต่อต้านการแบ่งแยกสีผิวในแอฟริกาใต้ มีอดีตนายกรัฐมนตรีเมืองบาร์เซโลนา เอดาโคลาว และที่สำคัญที่สุดคือ มีสมาชิกรัฐสภาจากหลายประเทศในยุโรป เช่น สเปน อิตาลี ไอร์แลนด์ โปแลนด์ นั่งเรือไปด้วย
การมีสสไปด้วยนี่มันส่งผลยังไงคะ
มันเป็นการสร้างโล่มนุษย์แห่งชื่อเสียงระดับโลกขึ้นมาเลยครับน้ำฝน ลองคิดดูว่าถ้าอิสราเอลใช้ความรุนแรงกับคนเหล่านี้อะไรจะเกิดขึ้น รัฐบาลของประเทศนั้นๆ จะนิ่งเฉยไม่ได้แน่นอน มันเป็นการเพิ่มต้นทุนทางการเมืองให้กับการสกัดกั้นที่รุนแรงแบบมหาศาล ซึ่งต่างจากเหตุการณ์MaviMarmara ในปี สองพันสิบ ที่เกิดโศกนาฏกรรมขึ้น ครั้งนี้ผู้จัดเรียนรู้บทเรียนราคาแพงจากอดีตครับ นอกจากนี้ก็ยังมีทั้งแพทย์ ทนายความ ศิลปิน สหพันธ์แรงงาน คือเป็นตัวแทนจากภาคประชาสังคมที่หลากหลายจริง ๆ ครับ
เป็นยุทธศาสตร์ที่แยบยลมากจริง ๆ ค่ะ แล้วการเดินทางของพวกเขาราบรื่นไหมคะ
ไม่ราบรื่นเลยครับ การเดินทางที่ยาวนานกว่า หนึ่ง เดือนเนี่ยเจอปัญหาตลอดทางเลย กองเรือเริ่มทยอยออกจากท่าเรือต่างๆ ทั่วยุโรปและแอฟริกาเหนือ ช่วงปลายเดือนสิงหาถึงต้นกันยายน ทั้งจากบาร์เซโลนาในสเปน เจนัวในอิตาลี ทูนิสในตุนิเซีย แต่ก็ต้องเจอกับทั้งพายุ อากาศเลวร้าย เครื่องยนต์ขัดข้อง ต้องแวะซ่อมกันวุ่นวาย
จากหลายประเทศมารวมตัวกันกลางทะเลแบบนี้ นั่นแค่อุปสรรคจากธรรมชาตินะคะ แล้วจากมนุษย์ล่ะคะ มีการขัดขวางอะไรไหม
มีครับ และนี่คือจุดที่เรื่องราวมันเข้มข้นขึ้นนะ ผู้จัดอ้างว่าพวกเขาถูกคุกคามด้วยโดรนหลายครั้งในน่านน้ำสากลเลยนะ ตอนที่จอดเรืออยู่ที่ตุนิเซีย ก็มีเหตุไฟไหม้บนเรือที่มี GretaThunberg อยู่ ผู้จัดเชื่อว่าเป็นการโจมตีด้วยโดรน พอเดินทางมาใกล้ๆกรีซก็มีรายงานว่าโดรนมาทิ้งระเบิดแสง หรือ stun grenade แล้วก็ผงคันใส่เรือด้วย
โห น่ากลัวมากเลยนะคะ แล้วไม่มีใครบาดเจ็บเหรอคะ
โชคดีที่ไม่มีใครบาดเจ็บรุนแรงครับ แต่มันเป็นการข่มขู่ที่ชัดเจนมาก แต่แทนที่นักกิจกรรมจะกลัวแล้วหันหลังกลับ การคุกคามนี้กลับนำไปสู่เหตุการณ์ที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนเลย ในประวัติศาสตร์ภารกิจแบบนี้
อะไรเหรอคะ
สเปนและอิตาลีส่งเรือบดของกองทัพเรือมาคุ้มกันกองเรือ เพราะบนเรือมีพลเมืองและสสของพวกเขานั่งอยู่ด้วย รัฐบาลเลยต้องเข้ามาปกป้อง แม้ว่าเรือรบเหล่านี้จะคุ้มกันแค่ช่วงหนึ่งแล้วก็ถอนตัวออกไป เมื่อเข้าใกล้เขตอันตรายก็ตาม แต่มันเป็นการมอบความชอบธรรมให้กองเรือนี้ในสายตาชาวโลก โดยไม่ได้ตั้งใจเลยครับ
สุดยอดไปเลยค่ะ กลายเป็นว่าการคุกคามกลับให้ผลตรงกันข้าม แล้ววินาทีเผชิญหน้าจริงๆล่ะคะเป็นยังไงบ้าง
ในที่สุดวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันยี่สิบห้า ก็มาถึงครับ กองเรือเดินทางเข้าสู่พื้นที่ที่พวกเขาเรียกว่าเขตอันตราย ห่างจากชายฝั่งกาซาประมาณ เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบห้า ไมล์ทะเล ซึ่งยังเป็นน่านน้ำสากลอยู่อย่างชัดเจน กองทัพเรืออิสราเอลก็ส่งเรือรบออกมาล้อมไว้ นักกิจกรรมบอกว่าเห็นประมาณ ยี่สิบ กว่าลำเลย
แล้วเกิดการปะทะกันรุนแรงไหมคะ
ไม่เลยครับ นี่คือจุดที่แตกต่างจากเหตุการณ์MaviMarmaraอย่างสิ้นเชิง ยุทธวิธีของอิสราเอลครั้งนี้เปลี่ยนไปมาก อย่างแรกเลยคือตัดสัญญาณสื่อสารครับ พวกเขารู้ว่าพลังของนักกิจกรรมคือการไลฟ์สดให้โลกเห็น ดังนั้นสิ่งแรกที่ต้องทำคือทำให้โลกมืดบอด จากนั้นก็ใช้ปืนฉีดน้ำแรงดันสูง ที่บางรายงานบอกว่าเป็น skunk water หรือน้ำเหมือนเหม็น ฉีดใส่เรือ แล้วทหารก็บุกขึ้นเรือแบบเป็นระบบ สั่งให้นักกิจกรรมยกมือขึ้น ซึ่งส่วนใหญ่ก็ไม่ได้ต่อต้านรุนแรง
แล้วฝั่งนักกิจกรรมทำยังไงคะ เมื่อรู้ว่าสื่อสารไม่ได้แล้ว
พวกเขาก็พยายามไลฟ์สดให้นานที่สุดเท่าที่จะทำได้ครับ บางคนไลฟ์จนวินาทีที่ทหารขึ้นมาบนเรือ แล้วก็โยนโทรศัพท์ทิ้งทะเลไปเลย เพื่อไม่ให้โดนยึด บางคนอย่างสสโปแลนด์ก็อัดคลิปวิดีโอเตรียมไว้ล่วงหน้าเลย พอโดนจับก็ให้ทีมงานที่อยู่ข้างนอกปล่อยคลิปออกมา มันเลยกลายเป็นสงครามการแพร่ภาพ หรือ Battle of Broadcast อย่างแท้จริง ฝ่ายหนึ่งพยายามเปิดเผย อีกฝ่ายพยายามปิดกั้น สุดท้ายนักกิจกรรมเกือบทั้งหมดประมาณ สี่ร้อยสี่สิบถึงสี่ร้อยห้าสิบ คนก็ถูกควบคุมตัว ถูกนำตัวไปที่ท่าเรืออัชดอดของอิสราเอล เพื่อเข้าสู่กระบวนการเนรเทศกลับประเทศ ซึ่งอิสราเอลก็รีบเผยแพร่ภาพของ GretaThunberg ที่นั่งอยู่บนเรืออย่างปลอดภัย มีทหารเอาน้ำให้ดื่ม เพื่อแสดงให้โลกเห็นว่าพวกเขาปฏิบัติต่อนักกิจกรรมอย่างดี ไม่ได้ใช้ความรุนแรง
เป็นการรับมือด้านภาพลักษณ์ที่เตรียมมาอย่างดีเลยนะคะ แต่ถึงจะไม่รุนแรง การไปสกัดกั้นเรือในน่านน้ำสากลแบบนี้มันไม่ผิดกฎหมายหรอคะ
นี่แหละครับคือประเด็นใหญ่ที่ถกเถียงกันในเวทีโลกเลย ฝ่ายอิสราเอลอ้างว่าการปิดล้อมฉนวนกาซาเป็นมาตรการทางทหารที่ชอบด้วยกฎหมาย เพื่อป้องกันการลักลอบขนอาวุธ ดังนั้นพวกเขามีสิทธิ์สกัดกั้นเรือทุกลำที่พยายามจะฝ่าฝืน แม้จะอยู่ในน่านน้ำสากลก็ตาม
แล้วอีกฝ่ายว่ายังไงคะ
อีกฝ่ายซึ่งรวมถึงผู้เชี่ยวชาญของสหประชาชาติมองว่า การปิดล้อมนี้เป็นการลงโทษคนทั้งกาซาแบบเหมารวม ซึ่งผิดกฎหมายมนุษยธรรมระหว่างประเทศ ดังนั้นการสกัดกั้นเรือในน่านน้ำสากล จึงเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมายไปด้วย นักกิจกรรมเองก็อ้างคำตัดสินของศาลยุติธรรมระหว่างประเทศหรือ ไอ ซี เจ ที่สั่งให้อิสราเอลต้องอำนวยความสะดวกในการส่งความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรม มันเลยเป็นการปะทะกันของหลักกฎหมายสองชุด ที่ยังหาข้อยุติไม่ได้ครับ
พอเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น ปฏิกิริยาจากทั่วโลกเป็นยังไงบ้างคะ โดยเฉพาะประเทศที่มีพลเมืองของตัวเองถูกจับอยู่
โลกแตกออกเป็นสองขั้วชัดเจนเลยครับ ฝั่งที่ประณามอย่างรุนแรงนำโดยโคลอมเบีย ที่ประธานาธิบดีเปโตรประกาศขับไล่ทูตอิสราเอล และยกเลิกข้อตกลงการค้าเสรีเลย ตุรกีก็ออกมาเรียกการกระทำนี้ว่าเป็นการก่อการร้าย มาเลเซียกับแอฟริกาใต้ก็ประณามอย่างหนักเช่นกัน
แล้วฝั่งยุโรปล่ะคะ ที่มีทั้งสสทั้งพลเมืองของตัวเองอยู่บนเรือ
ฝั่งยุโรปจะมีท่าทีที่ระมัดระวังกว่ามากครับ ส่วนใหญ่จะแสดงความกังวล และมุ่งเน้นไปที่การให้ความช่วยเหลือด้านกงสุลเพื่อรับรองความปลอดภัยของพลเมืองตัวเอง อย่างสเปนนี่เสียงแตกกันในรัฐบาลเลย รองนายกบอกให้สหภาพยุโรปตัดสัมพันธ์กับอิสราเอล แต่นายกเปโดรซานเชสจะมีท่าทีที่นุ่มนวลกว่า ไอร์แลนด์ก็ออกมาประณามและเรียกร้องให้เข้าถึงพลเมืองของตัวเองโดยด่วน ส่วนอิตาลี นายกเมโลนีกลับวิจารณ์กองเรือด้วยซ้ำว่าไม่ได้ช่วยให้เกิดสันติภาพ
ดูเหมือนว่าการมีสสอยู่บนเรือจะสร้างภาวะ กลืนไม่เข้าคายไม่ออกให้กับรัฐบาลยุโรปเลยนะคะ คือจะนิ่งเฉยก็ไม่ได้เพราะเป็นผู้แทนราษฎร แต่จะแข็งกร้าวมากก็คงไม่กล้า
ถูกต้องเลยครับ ส่วนองค์กรใหญ่อย่างสหภาพยุโรปนี่เงียบกริบเลยครับ ผู้นำระดับสูงไม่ออกมาพูดอะไรเลย มีแต่โฆษกที่ออกมาพูดกลางๆว่าต้องเคารพกฎหมายระหว่างประเทศ ซึ่งก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักว่า อี ยู ไม่มีจุดยืนที่ชัดเจนในเรื่องนี้เลย ในขณะที่ภาคประชาชนนี้ออกมาเคลื่อนไหวกันเต็มที่ มีการประท้วงในเมืองใหญ่ทั่วยุโรป ที่อิตาลีนี่สหพันธ์แรงงานถึงกับเรียกร้องให้นัดหยุดงานทั่วประเทศเลยนะครับ
ฟังดูแล้ว แม้ว่ากองเรือจะไปไม่ถึงกาซาแต่ก็สร้างแรงกระเพื่อมไปทั่วโลกได้จริง ๆ นะคะ
ใช่เลยครับ แล้วถ้าเรามองย้อนกลับไปเทียบกับเหตุการณ์MaviMarmara ในปี สองพันสิบ เราจะเห็นวิวัฒนาการที่น่าสนใจมากครับ ตอนนั้นอิสราเอลใช้คอมมานโดบุกเรือและใช้กระสุนจริงจนมีคนเสียชีวิต สิบ คน ซึ่งสร้างวิกฤตทางการทูตครั้งใหญ่ แต่ครั้งนี้อิสราเอลเรียนรู้แล้วว่าการใช้กำลังถึงชีวิตมันไม่คุ้มทางการเมือง เลยเปลี่ยนมาใช้ยุทธวิธีที่ไม่รุนแรงแต่เน้นการควบคุมข่าวสารแทน
ในขณะที่ฝั่งนักกิจกรรมก็เรียนรู้ที่จะใช้คนดังและสสมาเป็นเกราะป้องกันตัวเอง
ถูกต้องครับ มันเหมือนกับวิวัฒนาการร่วมกันของยุทธวิธีระหว่างรัฐกับนักกิจกรรม แต่ละฝ่ายเรียนรู้จากความผิดพลาดและความสำเร็จของอีกฝ่ายในอดีต แล้วก็ปรับกลยุทธ์ของตัวเอง
สุดท้ายแล้วเราจะสรุปภารกิจ Global Sumud Flotilla นี้ว่ามันสำเร็จหรือล้มเหลวคะ
ถ้ามองในทางปฏิบัติคือการนำของไปส่งให้ถึงมือคนกาซา ก็ต้องบอกว่าล้มเหลวครับ แต่ถ้ามองในเชิงการเมืองและเชิงสัญลักษณ์ ผมว่ามันประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่เลยในน้ำฝน
ยังไงคะ
เพราะภารกิจนี้สามารถทำลายกำแพงแห่งความเงียบที่ปกคลุมการปิดล้อมฉนวนกาซามานานได้สำเร็จ มันบังคับให้โลกต้องหันกลับมาพูดถึงเรื่องนี้อีกครั้ง บังคับให้รัฐบาลต่างๆ ต้องแสดงจุดยืน และเปิดโปงความแตกแยกของประชาคมโลกในประเด็นนี้ มันแสดงให้เห็นถึงพลังของภาคสังคมข้ามชาติ ที่สามารถท้าทายนโยบายของรัฐ และสร้างแรงกดดันในระดับโลกได้
และยังได้สร้างบรรทัดฐานใหม่ๆสำหรับการเคลื่อนไหวแบบสันติวิธีในอนาคตด้วย
ใช่ครับ แม้ว่าการปิดล้อมจะยังคงอยู่ แต่กองเรือ Global Sumud Flotilla ก็ได้ส่งสารที่ชัดเจนไปทั่วโลกว่า กาซาไม่ได้อยู่อย่างโดดเดี่ยว และจิตวิญญาณแห่งสมุทรหรือความยืนหยัดนั้นไม่ได้มีอยู่เฉพาะในปาเลสไตน์แล้ว แต่ได้แผ่ขยายไปทั่วโลกแล้วครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของเจาะกระแสโลกในวันนี้ครับ หวังว่าคุณผู้ฟังจะได้ทั้งข้อมูล และแง่คิดที่น่าสนใจกลับไปนะครับ
ใช่แล้วค่ะ แล้วกลับมาพบกับพวกเราสองคนได้ใหม่ในสัปดาห์หน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ